รอบนี้เราก็มาเจอกับวิภาวดี คือแบบเราไม่ได้จัดจี้เครื่องรางกันสายวิกมาเลย มาจัดหนักจัดเต็มเรื่องสายล้ม สองจี้เครื่องรางกันเธอโอเคมีเลดมอนเตอร์ ไม่น่ารอด ไม่น่ารอดเธอ น่าจะแพ้วิกก่อน มันไม่รอดเธอ คือเราไม่มีจี้เครื่องรางมากันเขาเลยอะคือทำได้แค่ดู ดูอย่างเดียวตอนเนี้ย แล้วเมล็ดพันธุ์คือผุด ผุดดี ผุดเก่ง ผุดรู้ตำแหน่งมาก เรายังมีหวังอยู่ไหม เธอ ต่อให้เราจะรู้อนาคตว่าเราจะไม่รอด เราต้องสู้ ทอยสี่เธอ ขอมาตัดเมืองก่อนนะ ข้างหน้าเนี่ย ดูดสลายโล่เขาก่อน คือต่อให้เราสลายโล่เขาอะ เขาก็ยังมีหมวกป้องกัน2ครั้งไง ทอยสี่เธอ ขอละเบิ้ล สร้าง3นะ อธิษฐานในใจ ทอย10เลยละกัน กลับเมืองมาดูดแล้วก็ยืนดักเธอ เราทำได้เธอ เราทำได้ เชิญมาเธอ ไปดีไหม อะขอไม่ไปเธอ คือเราไม่ไปอ่ะ การที่เรายืนดักอ่ะ วาร์ปเขาดันติดอีก เธอ มันไม่รอดจริงๆอ่ะ พยายามแค่ไหน มันก็ไม่รอด 11 มันไม่รอด มันไม่รอดจริงๆเธอ รอบนี้เธอเราก็มาเจอกับลูกรัก GM เจ้าหญิงมาโย คือเธอบอกเลยว่าเวลาเจอเจ้าหญิงมาโยเนี่ย ใจมันหวาดระแวง ใจมันกลัวเธอ แล้วยิ่งเป็นมาโยผู้เล่นใหม่เนี่ย มันยิ่งอันตราย จี้เครื่องรางของเขาก็จะมีรองเท้าสเก็ตจรวด รถถังเจาะเกาะเข้ม แล้วก็หลุมนะ เดี๋ยวรอบนี้เราทอย 12 เธอ มาลุ้นกันเธอ ว่ายกเว้นค่าผ่านทาง ของเขามันจะติดไหม ยกเว้นไปแล้ว1ทอย2อีกครั้งหนึ่งเธอ โอเค2ออก4ไม่เป็นไรนะ ขอทอยไม่6ก็7พูดเลย อันตราย คืออันตราย โอเครอบนี้ ไม่ยกเว้นตัดการ์ดเราทำงานแต่เธอ เกมมันเพิ่งเริ่มต้น มันยังมีโอกาสอีกเยอะ เขาทอย12นะรถถังเจาะเกาะติดเขากลับมาสร้างแลนด์มาร์ค วางหลุมดำไว้ที่ไหนไว้ที่แลนด์มาร์คของฉันด้วย มาพร้อมทอยต่ออีกครั้งหนึ่งรอบนี้ก็ทอย double 12พูดเลยเธอ มันไม่ใช่เล่นๆมันอันตราย และฉันรับรู้ถึงพลังงานนั้นแล้ว เธอถอยต่ออีก เกินไปไหมเกินไปไหมเจ้าหญิงมาโยเนี่ย เล่นเลยเชิญทอยคนเดียวเลยเดี๋ยวฉันจะยืนดูแบบเงียบๆเธอ คือมันเกินไปไหม เทมอีกไหมโอเค โอเค โอเค number one รู้แล้ว รู้ชะตากรรมตัวเองแล้วเนี่ย คือทอย2ก่อนนะ โอเคทอย2ออก4ลงเมืองเขาไปอีก เฮ้ย ไม่น่ารอด เขาทอย2แล้วเธอ คือ ฉันจะเอาชนะเขาได้ไหม รอบนี้เขาทอย3กลับไปทำเมืองคู่ ไม่เหรอสร้างแลนด์มาร์ค แต่ไม่เป็นไรเธอเขาได้ทอยต่อ รอบนี้ทอย3คือ เราทอย12ไม่ได้ ขอทอย9เธอทอย9มาสร้างแลนด์มาร์คเธอมาสร้างแลนด์มาร์คดูดเข้ามาเลยดูดเข้ามา ป้องกันเท่าไหร่คือป้องกันเท่าไหร่ ไม่ไปเธอ ฉันจะขอเสี่ยงยืนดัก ป้องกัน29แน่นอน นั่นไงป้องกัน29ดักไหม 70% อย่าเพิ่งดีใจหนูอย่าเพิ่งดีใจเกมมันยังไม่จบ แต่คนที่ปาดน้ำตาคือฉัน เธอมันไม่ได้ มันยกเว้นเกินไปแล้ว มันเกินไปแล้ว กลับไปซื้อเมืองคืนอีก ยกเว้นอีก เธอมันเกินไปเธอถอยต่อถอยต่อ เธอมันเกินไปดักไหมไม่ดักด้วยรอบนี้ โอ้โห ยอมแล้ว ยอมเลย